ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Showroom นะครับ และนี่คือ M สี่ Competition Coupe โฉมใหม่ รถที่มาพร้อมกับสมรรถนะขั้นสูง มาพร้อมกับความคล่องตัวและดีไซน์สุดล้ำ ตามแบบฉบับของ BMW M การดีไซน์ของรถ BMW M สี่ Competition Coupe โฉมใหม่นั้น ถูกดีไซน์ออกมาให้มีความโดดเด่นในเรื่องของความทรงพลัง และความน่าหลงใหลในการขับขี่ เริ่มต้นจากกระจังหน้ารถแนวตั้งขนาดใหญ่ สีดำทรงไตคู่นี้แหละฮะที่จะทำให้การระบายความร้อนในห้องเครื่องนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และครั้งนี้จะเห็นว่าถูกดีไซน์ออกมาในแบบไร้กรอบ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ BMW ครับ ต่อกันด้วยไฟ BMW Laser Light ตัวนี้จะเห็นว่าเส้นสายที่ถูกออกแบบมาทำให้มีความโดดเด่น สะกดสายตาได้ในทุกค่ำคืน สอดรับกับซุ้มล้อที่มีเส้นสายหนักแน่น พร้อมช่องระบายอากาศด้านข้างสไตล์ M เสริมความดุดันด้วยชุดแต่ง M Carbon รอบคัน ซึ่งประกอบไปด้วยฝาครอบกระจกข้าง ช่องระบายอากาศบริเวณกันชนหน้า diffuser บริเวณกันชนหลัง และสปอยเลอร์หลัง ในวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และยังมาพร้อมท่อไอเสียแบบคู่ มาที่ซุ้มล้อหน้ากว้าง เน้นย้ำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในสไตล์สปอร์ตคูเป้ได้อย่างโดดเด่นครับ มีการออกแบบให้เหมาะสมกับล้ออัลลอย M-Force ลาย Double Spoke แบบสลับสีขนาด สิบเก้า นิ้วในล้อหน้า และ ยี่สิบ นิ้วในล้อหลัง มาพร้อมกับระบบเบรกสมรรถนะสูงแบบ M Compound ระยะเบรกสั้นตอบสนองฉับไว โดดเด่นด้วยโลโก้ตัว M อันเป็นเอกลักษณ์ที่คาลิปเปอร์ ช่วยเสริมรูปลักษณ์ให้รถนั้นดูโดดเด่นยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ครับเราดูภายนอกของเจ้า M สี่ กันมาพอสมควรแล้วฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในว่าจะมีอะไรเร้าใจบ้าง ตอนนี้เราเข้ามานั่งใน M สี่ Competition Coupe โฉมใหม่แล้วนะครับ จะบอกว่าความรู้สึกที่เข้ามาเนี่ยเท่าที่กวาดสายตาดูเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างเต็มไปด้วย ดี เอ็น เอ ของนักแข่งอย่างแท้จริงฮะ การออกแบบจะเน้นไปที่ผู้ขับขี่โดยเฉพาะนะครับ ก็คือเวลาเราเข้ามานั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะควบคุมได้ทุกอย่าง เบาะเนี่ยเป็นแบบ M Carbon Bucket Seat ครับ พิเศษมาก ๆ เพราะว่าถูกออกแบบมาแบบฉบับของรถแข่งโดยเฉพาะ ผสมผสานกับโครงสร้างแบบคาร์บอนที่มีความเบา และเพิ่มก็คือความสะดวกสบายในการขับขี่ในระยะไกล เพราะฉะนั้นรถคันนี้ถือว่าครบทุกอย่างมีทั้งความเท่และความสะดวกสบายนะครับ ส่วนเบาะครับถูกตัดเย็บอย่างปราณีตด้วยหนังแท้เมริโน เพราะฉะนั้นทุกการออกแบบของเราตอนนี้สำหรับสายพันธุ์ M โดยเฉพาะครับ บริเวณคอนโซลกลาง มีปุ่ม M Mode ใช้สำหรับตั้งค่าการตอบสนอง และรูปแบบของระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ส่วนมาตรวัดและจอ บี เอ็ม ดับเบิลยู Head-Up Display แสดงข้อมูลระหว่างการขับขี่ในสภาวะต่างๆ ตามสไตล์ M นอกจากนี้ผู้ขับขี่ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ M Mode ได้ถึง สาม รูปแบบ ได้แก่ Road Sport และ Track สำหรับการขับขี่ในสนามแข่ง BMW M สี่ Competition Coupe มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ล้ำสมัยอย่างครบครันครับ เช่น เซ็นเซอร์ควบคุมระยะการจอดด้านหน้าและด้านหลัง กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ตลอดไปจนถึงระบบ Driving Assistant และ Parking Assistant รุ่น Plus และรถรุ่นนี้ยังรองรับแอปพลิเคชันใหม่ My BMW แอปพลิเคชันที่สามารถเชื่อมต่อรถยนต์ BMW กับมือถือของคุณ เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คสถานะหรือสั่งการรถยนต์ได้อีกหลากหลายฟังก์ชัน อย่างเช่น ล็อก ปลดล็อกประตู เปิดระบบปรับอากาศ หรือการใช้งาน Digital Key ด้านสมรรถนะ BMW M สี่ Competition Coupe ผสานพลังจากเครื่องยนต์เบนซินรอบสูง อันเป็นเอกลักษณ์ของรถในตระกูล M เข้ากับสมรรถนะจากเทคโนโลยี M Twin Power Turbo รุ่นใหม่ล่าสุด มาในขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียง มอบแรงบิดเต็มสูบ ศูนย์ถึงหกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งพละกำลังเร้าใจที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ต่อ ห้าร้อยสิบ แรงม้า ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พร้อมพุ่งทะยานจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน สามจุดเก้า วินาที สู่ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำงานควบคู่ไปกับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ M Steptronic พร้อมกับ Drive Logic ที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นั้นมีความรวดเร็วและไม่สูญเสียกำลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์ผ่านทางคันเกียร์ดีไซน์ M หรือว่าจะผ่านพวงมาลัย นอกจากนั้นยังมีระบบที่ใช้สำหรับการแข่งในสนามแข่ง ก็คือ Active M Differential ที่จะช่วยให้การควบคุมกำลังของเครื่องยนต์ในการลงถนนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับรถ BMW M สี่ Competition Coupe โฉมใหม่คันนี้ครับ มาในราคา เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และนี่คือไฮไลท์ทั้งหมดของ BMW M สี่ Competition Coupe โฉมใหม่คันนี้ครับ